เคแล้วผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกัน ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่เกม Minecraft อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด 100 วัน EP ที่ 4 แล้วนะทุกคน ซึ่งพี่ก็ได้เปลี่ยนที่อัดคลิปด้วยเนาะเป็นของใหม่พี่ก็รู้ว่ามัน อาจจะใช้กว่าเดิมหรือเปล่าเนาะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ตอนนี้ทำอะไรดีก็ <laughs> ยังไม่รู้เลย ทำอะไรดีวะอันนี้ก็เป็นดาบเหล็กเนาะ พี่ไม่ได้เข้ามาเลยไอ้แบบเนี้ย คือพี่จะเข้ามาเฉพาะตอนอัดคลิปเท่านั้นเนาะทุกคน ส่วนพี่ไปเล่นนอกรอบหรือเปล่าไม่แน่นอนครับเพราะพี่จะเข้ามาเฉพาะตอนอัดคลิป เฮ้ยเหล็กเผามันเอ้ยใช้ได้เหล็ก เราจะคราฟอะไรดีนะคราฟหมวกแล้วกันเนาะ พอตอนนี้เหล็กแล้วก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะก็ต้องคราฟหมวกไปก่อน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปสำรวจเหมืองกันต่อเลยนอกจากคลิปที่แล้ว ใช่จากคลิปที่แล้วก็ต้องไปสำรวจเหมือง สำรวจเหมืองเนี่ยพี่ขอเอาถังน้ำไป1ถังละกันเนาะเพื่อเจอ ลาวาแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยเราต้องฟาร์มอาหารก่อน อาหารเรามีแค่ประมาณนี้เองอะ5ชิ้น5ชิ้น ใช่เรามีแค่5ชิ้นเองทุกคนมันไม่พอหรอก เชื่อพี่ดีว่ามันไม่พออะ ไปฟาร์มเพิ่ม เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มอาหารก่อนเลยเนื้อแถวๆนี้แหละโอเคนะผมก็ตอนนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวก็เอามาปิ้งเลย ปิ้งก็มีไม่เยอะมากเท่าไหร่ เพราะหาไม่ค่อยเจอ ซึ่งหลังพี่ตรงนี้พี่จะเก็บเอาไว้นะเพราะอนาคตน่ะ พี่จะทำฟาร์มผึ้งเนาะก็รู้ว่าทำไปทำไมแต่ก็ ทำไว้ก่อนเนาะเพราะมันอาจจะมีประโยชน์ มันมีประโยชน์อะไว้ตกแต่งบ้านได้ ช่างมันเถอะขี้เกียจเอาแล้ว ใช่มันตกแต่งบ้านได้ เอาจริงพี่ก็อยากเอาหมาลงไปนะแต่กลัวมันตายไง ใช่แต่กลัวมันตายก็เลยเอาไม่ได้เอาไป ตอนนี้อยากได้ท็อตเยอะๆอะท็อต ตอนนี้ทานแล้วก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็พอได้ พี่ไม่รู้ว่าเสียงพี่จะเบาหรือเปล่าหรือดัง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ถ้าเบาเนี่ยขออภัยจริงๆนะครับทุกคนเพราะพี่พูดได้ แค่นี้จริงๆนะคือแบบอันนี้คือเสียงแบบเต็มของพี่แล้วนะ ถ้าดังกว่านี้ก็ตะโกนแล้วแหละ พี่เป็นคนที่พูดเสียงเบามากเลยอะ เบาๆอะก็ขออภัยจริงๆนะครับ skill อะไรว่าอยากรู้มากเลย กดค้างปุ๊บอ๋อ skill ป้องกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยอะ ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะอันนี้ ก็ลิงก์ Discord ใช่พี่ลืมปักเอาไว้ให้แล้วเนาะ พี่ลืมอะเอาง่ายลืมเป็นคนขี้ลืม หมาน้อย สำคัญที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะอัดไปตั้ง29 นาที เอาจริงมันครึ่งชั่วโมงแต่ตัดไปตัดมามันก็ได้แค่นั้นแหละ ใช่ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะตัดไปได้ประมาณ 2-3 นาทีเอง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละนะทุกคน เร็วๆหน่อย วันนี้ฉันต้องการเนื้อนะ เพราะฉันไม่มีเนื้อจะกินแล้วตอนนี้อาหารแบบ สูหิตมากๆของกินจะหมดบ้านอยู่แล้วแหละ ก็ทำฟาร์มอยู่นะแต่คือมันไอ้นี่ไงมันตูช้าเนาะ เดี๋ยวก็ตอนเช้าเลยวันที่เท่าไหร่วะ วันที่อันนี้จะวันที่10เห็นไหมใช่วันที่10วันที่11พรุ่งนี้เช้าโอเคเดี๋ยวเจอกันพี่ผมตอนนี้ก็เป็นวันที่ เท่าไหร่วะเฮียลืม <laughs> วันที่11ใช่วันที่11ใช่ ก็ถือว่า เดินทางก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ10วันเอง จะทำ100วันสักหน่อย ว่าที่พี่ทำ100วันธรรมดาเนี่ยเพราะ เอาชีวิตรอดวันบล็อกคือแบบ100วันมันหายเนาะไฟล์มันหาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนเหมือนกันเนาะตอนนี้ก็ ก็ว่ายังไม่รู้วิธี ในการเอาไฟล์คืนมา ใช่นี่คือข้อเสียของ เครื่องพีนะมันจะหายบ่อย ถ้าเราซื้อเครื่องใหม่มาไงเราก็ต้องซื้อ Minecraft ไหมใช่ไหม ซื้อ Minecraft อยู่ดีอ่ะ Minecraft ใน Android ก็200กว่าบาทดิใช่240หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มัน200นี่แหละ โอเคถ้ำเราอยู่ตรงไหนวะข้างหน้าบ้านสิจำได้ พึ่งน้อยคอยนา แต่ก็ขุดตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะทุกคนเพราะมันจะได้โล่งๆเวลา เดินขึ้นและเดินลง ใช่นี่คือข้อดีของ มัน ไม่ขี้เกียจขุดอะลงไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยโอเคผมตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าถ้ำนี้มันมาจากไหนก็ไปดูคลิปที่แล้วได้เนาะ ใช่เพราะคลิปที่แล้วอัดนานโพด อัดอยู่ความจำเต็มอ่ะ โหเหมืองก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ใหญ่เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเกือบ ลงไปเลย เรามีน้ำจะชูสเต็ปเทปทุกคน โอ้รอดแฮะ เอาจริงพี่ไม่ได้ทำมาแล้วพี่ฝึกเองนะ เอาจริงไม่ใช่การฝึกหรอก เราก็ขึ้นไปไงนะเดี๋ยวหาวิธีขึ้นแล้วกัน ต่อบล็อกแล้วมั้งใช่น่าจะต่อบล็อกแหละ คือพี่อยากได้เพชรไงมันอาจจะมีเพชรเพราะตอนนี้มันลบ y แล้วอะ y ที่เท่าไหร่วะ15 16แล้วนะ ก็ y ที่มันจะเจอเพชรง่ายที่สุดหรือเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็น y y เฮียอะไรวะลืม อ๋อใช่มันเป็น Y bedrock อะใช่จะเจอเพชรง่ายที่สุดแล้ว ใช่พี่เคยลองเอาไปทดลองเล่นเอาชีวิตรอดแบบธรรมดาของพี่ดูแล้ว ซึ่งมันหาเพชรได้ง่ายมากเลยทุกคนบอกเลย ใช่หาเพชรได้ง่ายโคตร ง่ายคักก็เคยตรงนี้ลาวาอันตราย คือมันง่ายหาเพชรง่ายแค่นั้นแหละรู้แค่นี้วะ รู้แค่หาเพชรง่ายแค่นี้ก็พอละ ข้างบนรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรแฮะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลย ขึ้นไปไงล่ะทีนี้ เราได้เหล็กนะแต่คือแบบอยากขึ้นไปข้างบนอะ รู้สึกว่าข้างบนจะมีอะไรด้วยนะ จะต้องหาอุ้ยได้เพชรโอ้โหเพชร บ้านอ่ะ เราดูกันว่ามีกี่เพชรกี่เม็ดไม่ใช่กี่เพชร อะไรวะอ๋อมีมุม ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเนาะเสียงเกมพี่ช่างมันเถอะคุยไปเถอะ2 เมตรเหรอ สัญชาตญาณ พี่ไม่เชื่อว่ามี2 เมตรทุกคนเชื่อไหม คือพี่เคยเจอ2 เมตรมาแล้ว มันต้องมีอีก ต้องมีอีกไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันมี2 เมตรอะ มันต้องมีอีกแน่ๆ โอ้มากินแบบมันบักสินะ บ้าน่ะมันจะมี2 เม็ดไปไม่ได้ ช่างมันแล้วกัน อาจจะมีอีกเม็ดนะไม่มี โหเอ้ย ไม่มีก็ไม่เป็นไร โอเคเราจะขึ้นไปด้านบนเลยเนาะด้วยใช้บล็อก เราขุดขึ้นไปเลยไหม ขุดขึ้นไปได้เลย แต่เราจะไม่ขุดแบบเป็นทางหรอกนะเราจะขุด ตรงดิ่งเลย ขี้เกียจอะขุดเป็นทางอะทำไมอ่ะ ขุดไปเลยไม่ต้องกลัวหาอะไรทั้งนั้น โอเคกลัวก็ได้ <laughs> มันมีลาวามันมีลาวาทุกคน แต่มันก็ไม่หวั่นนะ โอ้เสียงซอมบี้ด้วยฮะ ทำไมไม่ขับรูปมาวะยังสงสัยตัวเองอยู่เลย อย่ามีลาวามาชิบหายแล้วลาวา ไม่ตรงนี้ก็ไม่รอด <laughs> เพราะลาวามันจะไหลเห็นไหม สัญชาตญาณมันบอกงั้นก็ต่อแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน มี skeleton ด้วยอย่าไปยุ่งกับมันตัวเนี้ย เป็นตัวที่เกลียดที่สุดในเกมแล้วก็ไอ้ creeper ด้วย creeper จริงๆแล้วมันเป็นหมูนะทุกคนประวัติมันนะเป็นหมู แต่คือมันเกิดข้อผิดพลาดสปุ๊บสปิบสปั๊บแล้วมันก็กลายเป็น creeper น้อย สุดแสนคาวาอี้ อ้าวไปไหนวะอ้าวสวัสดีซอมบี้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ใช่ไม่ได้เจอกันนานเลย ถ้าตีไปนี่ตกนี่เลิกเล่นเลยนะ หยอกหยอกไม่เลิกหรอก อันตรายวะเฮียตรงนี้ เอ้ยมาอะไรนักหนานี่คนเข้ามาหาเพชรด้วยไม่ได้หามึง เฮ้ยล่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับหน้าตัวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้คือพื้นฐานสำหรับเล่นเอาชีวิตรอด ใช่มันไม่บ๊อบเกือบทุกเกมแหละอุ้ยมีเหล็กด้วยโอ้ thank you ซอมบี้เดี๋ยวนี้ใจดีเนาะแจกเหล็ก เห็นผู้เล่นลำบากไงโอ้โหเห็นนายลำบากเอาเหล็กไปเลยนะฉันหน่อย อะไรประมาณนั้นนะทุกคน โอ้อันตรายพูดแต่เราไม่ไป เอ้ยไม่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 น้ำตายแกเฮียตายทุก EP เลย โอ้ตายทุก part เลยอ่ะอี part ที่แล้วก็ตายอ่ะเลยเล่นกลางเลยพี่ ตกตายไปไงวะเนี่ยโอ้ยพี่ตายตรงไหนวะเฮียลืมแล้ว ข้างล่างปะ ลองลงไปดูแล้วกัน คือที่พี่ไอเนี่ยเก็บพอมันมีเพชรไง ตั้ง2 เม็ดเลยนะเว้ย2 เม็ดเลยนะเว้ย ตรงนู้นแน่ๆเลยนะไงของ ขึ้นขึ้นจำได้แล้วขึ้นไปทางไงดี ขึ้นอยู่เมื่อกี้นะ ต้องตายน้ำไหม น้ำนี่มันจึงเขียวอากาศอะไรอีกดีนะ เอ้ยไม่ไม่ลาวา เอ้ยไม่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 จะโดนลาวาแล้วเฮีย เอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ยเหล็กอ๋อเหล็กพี่ดีกว่าลืม อ่ะปึ๊บเหล็กเขี่ยอะไรไม่รู้อย่าถาม แล้วไปเอ้ยเพชรยังอยู่โอ้โห โชคดีอะไรอย่างนี้ กลับบ้านเลยดีกว่านะเพชรยังอยู่ กลับบ้านแล้วเลิกเรียนแล้วกลับบ้าน เลิกอะไรแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมดาบพี่มี2 อันนะก็บอกไปแล้วว่ามันบั๊ก ใช่มันสามารถบั๊กเป็น2 อันได้ซึ่ง มันจะเป็นเฉพาะเครื่องพี่เครื่องเดียว <laughs> เป็นบั๊กที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แล้วขวานกับ pickaxe อะ นั่นไงบาไลแล้วเอานี่ไง โอเค pickaxe แยกอยู่ ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะ นั่นน่ะสิทางกลับบ้านอยู่ไหน ลืมแก้วโอ้จบแล้วจบแล้ว ข้างบนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอยู่ข้างบน โดดมาอย่างสูง ไปไปเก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 อ้าวแหวกบท อ้าวสวัสดี creeper นั่นนายเหรอเฮ้ยจำนวนมีนี่ด้วยโอ้ มิทำไหม ฉันต้องไปแล้วแหละน่าไม่ไปไม่ได้อะไม่ไปมันเสียดายของ เข้าใจเปล่า ช่วงนี้ก็ติดอนิเมะด้วยนะลงคลิปมันอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ติดอนิเมะนี่แหละ ช้าคูณ2พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเที่ยวนะทุกคนไม่ต้อง หวังว่าพี่ไปเที่ยวหรือเปล่าไม่อะพี่เป็นคนที่ไม่เที่ยว ชอบอยู่บ้านมากกว่าเที่ยวตามนั้นแหละ เป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวอะไร ถึงไปเที่ยวกูก็ไปนั่งเล่นเกมนั่นแหละจะทำหาอะไรล่ะ นั่งเล่นเกม มันอยู่ด้านบนใช่เปล่า ไม่ค่อยมีหาอะไรเลยเว้ยตรงนี้ดิ creeper ไม่โง่อะโดนลาวา ใครไม่ได้เสียงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เสียงเกมมาเสียงเกมแล้วก็เสียงพี่ด้วย กูมาทางไหนวะเฮียด้านบนนู่นนู่น ข้างบนนู่นนะ ไกลคักไกลแน่ พี่เป็นคนสุพรรณนะทุกคน คนสุพรรณก็พูดภาษานี้ได้ภาษาอีสานหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ มีเรื่องปากกัวก็ไม่ต้องมาบอกเรื่องปากกัวไม่เก่งอะ เอาจริงเมื่อก่อนพี่เคยเก่งปากกัวไมค์ครับนะทุกคนแต่คือตอนนี้อะ กาก คือใช้กากแบบกากกากไปเลยอะ เหมือนคนเพิ่งเล่นปากกัวใหม่เลยประมาณนั้นแหละ ทำนองนั้นเลยอะ เพราะพี่ไม่ได้เล่น Minecraft ตั้งแต่แล้วอะตั้งหลายปีแล้ว ก็เล่นจริงจังก็อยู่ในเล่นจริงจังใช่ไหมเล่นจริงจังน่าจะเล่นประมาณ เวอร์ชัน 1.14 เอ้ย 1.13 สิใช่ 1.13 เล่นจริงจังจะเวอร์ชัน 1.13 นะ เอาจริงมันก็มี Minecraft หลายอย่างทั้ง Minecraft แบบ Minecraft ปลอมมันก็มีเนาะพี่ก็เคยเล่นด้วย Minecraft ปลอมตอนเด็กๆถ้าแบบใครก็เคยเล่นแหละ Minecraft ปลอมอะ เพราะมันอยากเล่น Minecraft กันไง ก็ประมาณนั่นแหละนะทุกคน Minecraft ปลอมนี่แหละเป็นอะไรที่แบบพูดจะ มันเป็นเวอร์ชันเก่านะ Minecraft ปลอมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ใช่เวอร์ชันเก่าเก่าแน่ กูยังจำได้เลยเฮียแม่ง เป็นเวอร์ชันที่แบบ คือมันยังแบบมันยังไม่มีช่องหาเนี่ยดูเลย คือมันยังไม่ช่องขาแบบเนี้ย คือมันต้องขาแบบแล้วกดอะพึบพึบอะ เป็นอะไรที่ลำบากโคตรอะ <laughs> ใครเคยเล่นมันเคยเล่นก็น่าจะรู้นะ ขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งทุกคนมันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ คลิปมันจะยาวเกินไปนะก็ต้องตัดทิ้งอะตามนั่นแหละข้างบนแล้วก็ขึ้นข้างบนแล้วนะทุกคน ฮันแน่แม่มุมอ่ะนะ รู้สึกว่าข้าวใกล้ตัวแล้วทุกคนไม่นอนแล้วซอมบี้ ไม่รู้สึกเขาเอาพึ่งนี่วะ ไอ้ไงซอมบี้เพื่อนเป็นไงมั่งข้างนอกร้อนใช่ไหมล่ะ ใช่ไปกับเมืองไทยตอนนี้เลยแม่งร้อนชิบหาย แต่รู้สึกว่าตอนนี้ฝนจะเริ่มตกบ่อยแล้วเนาะก็ เป็นไงกันบ้างทุกคนก็ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โอ้เสียงเป็นไรเนี่ย คลิปนี้อาจจะลงช้าหรือเร็วก็แล้วแต่พี่นะ แล้วแต่เวลาตื่นพี่นะ เพราะพี่จะลงคลิปเช้า แต่จะอัดตอนกลางคืน ให้ชิ้นหนึ่ง โอเคแค่นี้แหละ โอ้โหข้าวยังไม่โต เสียดาย เสียดายชะมุดเลย เกือบโตอ่ะ มันเกือบโต แล้ววันนี้ก็ทำฟาร์มงูไหมทุกคน แต่ข้าวยังไม่โต ทำฟาร์มงูได้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวทำ ที่พี่จะทำเป็นอย่างแรกเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็น ไอเนี้ย ไอตัว ไอเนี้ย ไอเลื่อยหินอะ อยู่ไหนวะ เลื่อยหิน เลื่อยหิน อ๋อ นี่ไง เลื่อยหิน ตัวตัดหินเนี่ยมันก็เลื่อยหิน จะครับตัวนี้มาแล้วกันเนาะ จำได้ว่าลุงมอดอะไรมาสักมอดนี่แหละ มันจะเป็นมอดแบบตัดไม้อะ จะเป็นมอดเลื่อยไม้นั่นแหละ ก็ถือว่าใช้ได้ คาวาอิ จีเลยอะ ตัวอนิเมะเยอะเกินไปนะ ไม่ต้องใส่พิวอะไร เครื่องตัดหิน เอาไว้ไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เครื่องตัดไม้ มันสามารถตัดไม้ได้นะทุกคน จำได้ว่าลุงมาอยู่นะ <laughs> จำได้ว่าลุงมาอยู่ วันนี้ก็วันที่10เท่าไหร่วะ 12 นี่ไง เอามา32อันแล้วกันเนาะ กำลังพอดีพอดี ตรงไหนดีครับทุกคน ข้างหลังที่แกแล้ว ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาหมดเดี๋ยวก็ได้ เอาใหญ่ๆนี่แล้วกันนะ มันจะได้แค่นี้ ทำไงได้ล่ะ ขวานก็ไม่มีอีกโอ้ได้ อนาถจัด 2 3 เหลือ2อันว่ะ ไม่เป็นไรนะ เหลือไม่เป็นไร วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไปขับขวานมา เอาขวานดิดอีทเอาขวานนะ เพราะตอนนี้พี่ไม่มีขวานเลย ขวานฮะ เพราะขวานพี่สูญสลายไปกับลาวาไปที่เรียบร้อยแล้วนะ มันหายไปกับลาวานั่นแหละ มันไงจมลาวา จมลาวาแล้วก็สูญสลายไปเลย กลายเป็นปุ๋ยและผง โอ้มีดอกไม้แถมให้ด้วยหนึ่งอันนะน้องๆข้าวไหนจะตัววะสัตว์ตัวแล้วมากเนี่ย เออใช่ตัวละ โอเคเราจะไปล่อลวงงัวกันทุกคน งัวน้อยมานี่เร็ว เราจะเอาประมาณสัก 2-3 ตัวเอาตัวหนึ่งก่อนละกัน อีกตัวหนึ่งพี่ฆ่าไปแล้ว เออตาย <laughs> ฆ่าไปแล้ว เออช่างมันเถอะ เข้ามาเจ้างัวน้อยนะ ดีมาก แป๊บ โอเคหักตัว ใครแม่งมาทำวะ ไม่ใช่พี่อ่ะ พี่ไม่เถื่อนขนาดนั้น พี่ไม่ฆ่ามันหรอก <laughs> หรือเปล่าวะ ไม่พี่ไม่ได้ฆ่านะ พี่ก็ทำฟาร์มงัวของพี่ เมื่อกี้ <laughs> ไก่ก็เออนั่นเนื้อเพื่อนฉันหรือเปล่านะ โอ้ยจะไม่ใช่นะใช่ไม่ใช่เนื้อเพื่อนนายหรอก เป็นเนื้อใครก็ไม่รู้เหมือนกันอะ อาจจะเป็นเนื้อของพ่อนายก็ได้นะ เจ้าไอ้มันไม่ดับมาเล่นเลยหรือไงวะ งกไปไหนวะ งกไปใส่ เฮ้ยเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะขอไว้ แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเอ้ยต่อไปสิเออใช่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย